จริงสิอาจารย์เซินพาหนะสัตว์อสูรคืออะไรกัน ห้องโถงสัตว์อสูรก็เปรียบเหมือนสมาพันธ์อย่างหนึ่ง ซึ่งพวกเขาถูกเรียกว่าสมาพันธ์ผู้ฝึกสัตว์อสูร พวกเขาได้ทำให้สัตว์อสูรเชื่องได้นับไม่ถ้วน เพื่อใช้พวกมันเป็นยานพาหนะ พวกมันทั้งรวดเร็วและเดินทางได้หลายพันลี้ต่อวัน เอ๋ไม่ใช่ว่ามันเหมือนเครื่องบินในชีวิตที่แล้วหรอกเหรอ ที่ตั้งของห้องโถงสัตว์อสูรนี่จะซ่อนอยู่ลึกเกินไปแล้ว นี่เราเดินกันมาสามวันติดแล้วนะ หรือว่าพวกเขาไม่อยากใช้ชีวิตแบบปกติกัน ห้องโถงสัตว์อสูรมีสัตว์อสูรบินได้อยู่ พวกเราต้องใช้เวลาสามวันกว่าจะถึงที่หมาย แต่พวกมันใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ ดังนั้นไม่เป็นไรหรอก
จงหยุดเสีย พวกเจ้าไม่สามารถผ่านเข้าไปที่นี่ได้
พวกโจรงั้นหรือ จริงสิ ข้าเกือบลืมไปเลย ว่าในที่แบบนี้มักจะมีอาชีพพวกนี้อยู่ พวกเจ้าสองคน พวกเรามาจากอาณาจักรเทียนซวน และต้องการไปที่ห้องโถงสัตว์อสูรจึงผ่านมาทางนี้
ต้องการไปห้องโถงสัตว์อสูรงั้นหรือ หากเจ้าต้องการไปที่ห้องโถงสัตว์อสูร เจ้าก็สามารถไปได้ แต่ถนนเส้นนี้เป็นของข้า ข้าเป็นคนปลูกต้นไม้พวกนี้เอง หากต้องการ ต้องการน้องสาวเจ้าสิ โอ้ย ข้าให้พวกเจ้ามาขวางถนนไว้ ไม่ใช่ให้มาปล้นเสียหน่อย เอ่อ ขออภัยด้วยที่ต้องมารบกวนพวกท่าน ข้าคืออวินเถา เป็นองค์ชายเจ็ดแห่งอาณาจักรฮั่นอู พวกเจ้าจะไปห้องโถงสัตว์อสูรด้วยกันกับข้าก็ได้นะ แต่ก่อนหน้านั้นพวกเราต้องทำบางอย่างก่อน ตราบใดที่พวกท่านไม่รบกวนพวกเรา พวกเราสามารถพาพวกท่านกลับไปด้วยได้
คิดจะทำอะไรงั้นหรือถึงได้ปิดถนนเช่นนี้
พวกท่านทั้งสองไม่ต้องกังวลไป พวกเราไม่ได้มีเจตนาร้าย ข้ากำลังทำการทดสอบนักฝึกสัตว์อสูรระดับหนึ่งดาวอยู่ ตอนนี้ข้าผ่านด่านแรกมาได้แล้ว ตราบใดที่ข้าสามารถทำให้สัตว์อสูรขอบเขตเปิดจุดล้มปานเชื่องได้ นั่นจึงจะถือได้ว่าข้าสอบผ่าน เหตุผลที่ข้าต้องขัดขวางพวกท่านทั้งสอง เพราะข้าต้องฝึกเสือดาวเหล็กทองคำ เจ้านี่มันรวดเร็วมาก พวกเราไล่ตามมันมานานกว่าสิบวันแล้ว และในที่สุดพวกเราก็พบเส้นทางของมัน ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากที่นี้ พวกเราจึงติดตั้งกับดักไว้รอ เพื่อให้มันตกลงไปในกับดักนั่น ที่พวกเราไม่สามารถให้พวกท่านทั้งสองผ่านไปต่อได้ เป็นเพราะว่าพวกเรากลัวว่ามันจะตกใจเพราะหญ้าเคลื่อนไหว ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น ความพยายามตลอดสี่วันของพวกเราก็จะสูญเปล่าไปในทันที ข้าหวังว่าพวกท่านจะให้อภัยข้าหากข้าทำให้ท่านขุ่นเคืองเมื่อจับเสือดาวเหล็กทองคำนี้ได้แล้ว ข้าจะขอโทษเป็นการส่วนตัวเอง
แล้วพวกเราจะรอหน่อยไหม อืม ไม่เป็นไร รอสักหน่อยก็ดีเหมือนกัน
ขอบคุณที่ท่านเข้าใจ มิทราบว่าท่านทั้งสองมีชื่อแซ่ว่าอย่างไร
ข้าไปเซินรู ส่วนนี่จางซวน
อ่า ที่แท้ก็เป็นแม่นางเสินนี่เอง ช่างโชคดียิ่งนักที่ได้เจอท่าน ทั้งๆที่แต่ก่อนก็เคยใช้การปล้นไล่คนไปแท้ๆ แล้วทำไมกัน ข้าไม่ทราบว่าแม่นางเซินต้องการไปที่ห้องโถงสัตว์อสูรเพราะเหตุใดกัน หากไม่มีอะไรผิดพลาด ข้าย่อมผ่านการทดสอบเป็นนักฝึกสัตว์อสูรแน่ๆ ดังนั้นคำพูดของข้าค่อนข้างหนักแน่นพอสมควรในห้องโถงสัตว์อสูร
ข้าน้อมรับความหวังดีขององค์ชายเจ็ดไว้เจ้าค่ะ พวกเราเพียงแค่อยากเช่าสัตว์อสูรบินได้เท่านั้น ไม่ได้ลำบากอะไรเช่นนั้น
การได้พบเจอกันถือว่าเป็นพรหมลิขิต ดังนั้นแม่นางเซินไม่ต้องสุภาพกับข้านักก็ได้ รอให้ข้าจับเสือดาวเหล็กทองคำกลับไปที่ห้องโถงสัตว์อสูรให้ได้ก่อน แล้วข้าจะเลือกให้ท่านเอง เพราะหากไม่ตั้งใจเลือกให้ดี เมื่อสัตว์ป่าตัวอื่นมาโจมตีกลางอากาศอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับแม่นางเซินก็ได้
อืม เช่นนั้นข้าก็ขอรบกวนท่านด้วย
ไม่ต้องกังวล ข้าเรียนการฝึกอสูรมาสิบสองปีแล้ว
กับดักของพวกเขาไม่ใช่แค่การขุดหลุมแล้วนำกิ่งไม้กับวัชพืชที่ตายแล้วไปวาง หรือมันจะเป็นค่ายกล ห้องสมุดหลวงของอาณาจักรก็มีบันทึกเกี่ยวกับค่ายกลเช่นกัน แม้มันจะไม่ชัดเจนมากนะ แต่มันก็อธิบายไว้ว่ามันทรงพลังเพียงใด ทั้งวิธีการจัดเรียง และวิธีการเปิดใช้งาน ไม่ใช่จะเรียนรู้ได้ง่ายๆ ของพวกนี้สามารถดักจับเจ้าเสือดาวเหล็กทองคำได้จริงๆงั้นหรือ
แน่นอนค่ายกลนั้นงดงามและลึกซึ้งอย่างยิ่ง คนเช่นเจ้าเข้าใจด้วยงั้นหรือ
ข้าเป็นเพียงคนธรรมดาและไม่เคยศึกษาเลย ดังนั้นข้าจึงไม่เข้าใจจริงๆ องค์ชายเจ็ดท่านรู้เรื่องค่ายกลด้วยงั้นหรือ
กล่าวตามตรงข้าไม่ได้เป็นเพียงนักฝึกสัตว์อสูรเท่านั้น แต่ข้ายังเรียนรู้เกี่ยวกับค่ายกลมากมายในเวลาว่างอีกด้วย
ผู้หัดใช้ค่ายกลงั้นหรือ
เดี๋ยวข้าจะแนะนำเจ้าต่อจากนี้เอง ที่พวกเขากำลังจัดเรียนค่ายกลอยู่นี้เรียกว่าค่ายกลไม้ขจีพันธนาการ แก่นค่ายกลนี้ตั้งอยู่บนรากฐานของดวงวิญญาณสวรรค์สามสิบหกดวง ขณะที่ธงค่ายกลจะถูกปักไว้แทนที่อสูรร้ายเจ็ดสิบสองตนในโลก และมีวิญญาณเป็นธาตุไม้จึงสามารถรวบรวมพลังวิญญาณทั้งแปดได้ ค่ายกลอันสุดท้ายนี้เต็มไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ ในเมื่อพวกเขาพร้อมแล้ว เช่นนั้นข้าก็จะลงมือเลยแล้วกัน เมื่อทำสำเร็จเสือดาวเหล็กทองคำจะไม่สามารถขยับตัวได้ แม้มันจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่สามารถทะยานขึ้นสวรรค์หรือดำดิ่งลงสู่พื้นพิภพได้
เยี่ยม อวินเถาเป็นผู้ฝึกหัดใช้ค่ายกล การเปิดใช้งานค่ายกลสามารถทำให้ห้องสมุดเกิดการเคลื่อนไหวได้จริงๆ ก็เหมือนกับนักปรุงยาที่แสดงการปรุงยา หรือจอมยุทธที่แสดงเคล็ดวิชา พวกมันล้วนแต่สามารถทำให้ห้องสมุดเคลื่อนไหวได้ ไปดูหน่อยดีกว่าว่ามันเขียนว่าอะไรบ้าง ค่ายกลไม้ขจีพันธนาการ ค่ายกลธาตุไม้ โดยมีไม้ขจีเป็นธงประจำค่ายกล มีผลในการห้ามปรามและปิดล้อม ถูกคิดค้นขึ้นเมื่อ สามร้อย ปีที่แล้ว โดยปรมาจารย์ระดับสองดาว เถาหยวน มีข้อบกพร่องทั้งหมด สิบเจ็ด จุด ซึ่งก็คือ
เอาละตอนนี้ก็เหลือแค่เราให้สัตว์อสูรโผล่ออกมาเท่านั้น
แต่ค่ายกลนี้มีบางอย่างผิดปกตินะ และมันคงไม่อาจสามารถใช้พลังเต็มที่ของมันได้
ทำไมเจ้าสงสัยในพลังของค่ายกลไม้ขจีพันธนาการอย่างนั้นหรือ ช่างไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำจริงๆเลยไร้สาระจะรู้หรือไม่ว่าค่ายกลคืออะไร กล้าดียังไงถึงกล้ามาตั้งคำถามกับค่ายกลขององค์ชายกัน ค่ายกลนี้ข้าซื้อมาจากสมาพันธ์ผู้ใช้ค่ายกลด้วยราคามหาศาลเชียวนะแม้แต่ยอดฝีมือขอบเขตตรงส่วนขั้นต้นก็ยังไม่สามารถฝ่ากับดักนี้ออกไปได้แล้วนับภาษาอะไรกับสัตว์อสูรตัวกระจ้อยขอบเขตเปิดจุดลมปราณกัน
ข้าไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้นอะแฮมอาจารย์จางท่านอย่าพูดต่ออีกเลย
ศาสตร์แห่งค่ายกลนั้นล้ำลึกและกว้างใหญ่ราวกับมหาสมุทรค่ายกลไม้ขจีพัฒนาการนี้มันจะทรงพลังอย่างมากเมื่ออยู่ในที่ที่มีต้นไม้และพืชพันธุ์อยู่ทุกหนทุกแห่งเช่นนี้ดังนั้นที่แห่งนี้จึงเหมาะสมที่สุดที่จะจัดตั้งค่ายกลนี้ขึ้นมาอีกสักครู่ก็มารอดูกันว่าค่ายกลจะสามารถแสดงพลังในการจับเสือดาวเหล็กทองคำได้อย่างไร อืมมาแล้ว จุดไฟขึ้นเสียขอรับ
นั่นพวกเขา นั่นคงเป็นอุจจาระของเสือดาวเหล็กทองคำตัวผู้นะ การเผามันจะทำให้ส่งกลิ่นออกมารุนแรงมาก มันจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์สำหรับมนุษย์ แต่สำหรับเสือดาวเหล็กทองคำตัวผู้นั้น มันราวกับว่ามีแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้เลยล่ะ เสือดาวเหล็กทองคำ
เตรียมเปิดใช้ค่ายกล
แย่แล้วดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติ
โจมตีหาวิธีกระตุ้นมันขอรับ โจมตีฟิวเดอร์ซัน ยิงต่อไป เพียงแค่เจ้าเข้ามาข้าจะให้เจ้าได้ลิ้มรสพลังของค่ายกลไม้ขจีพัฒนาการเอง
นี่คือค่ายกลงั้นหรือ ยอดเยี่ยมเลย ดูเหมือนว่าในอนาคตต้องระวังผู้ใช้ค่ายกลไว้หน่อยแล้ว
ดูซิว่าคราวนี้เจ้าจะหนีไปไหนได้ เอาละพวกเจ้าก็เห็นแล้วว่าค่ายกลไม้ขจีพัฒนาการสามารถดูดซับพลังจากธาตุไม้รอบๆได้อย่างอิสระนี่คือความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์พลังป้องกันเพิ่มขึ้นจึงไม่สามารถฝ่าออกมาได้ เออฝ่าบาทดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติกับค่ายกลนี้นะขอรับฝ่าบาทเอ่อท่านควรระวังด้วยนะขอรับ พวกเจ้ากังวลอะไรกันนี่คือค่ายกลไม้ขจีพัฒนากะเออเออเออ ของสมาพันธ์ผู้ใช้ค่ายกลเลยนะเออเออเออ แย่แล้วค่ายกลพังแล้วปกป้องฝ่าบาท
จบกันมันเจอพวกเราแล้ว เดี๋ยวก่อนเป็นพวกนั้นที่ต้องการจับเจ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเรากัน นี่แน่หาเรื่องผิดคนแล้ว
เออเออเออนั่นนั่นมันอะไรกันน่ะ
ข้าบอกแล้วไงว่าพวกนั้นคือคนที่ต้องการจับเจ้าจะมาวุ่นวายอะไรกับข้ากัน
นี่คือสัตว์อสูรเสือดาวที่อยู่ขอบเขตเปิดจุลมปราณเชียวนะความแข็งแกร่งของมันเทียบเท่าได้กับคนที่อยู่ขอบเขตตรงส่วนขั้นต้นเชียวนะและพลังป้องกันของมันก็แข็งแกร่งกว่ามากแต่มันกลับลอยภายในฝ่ามือเดียว
ฮึมเอาอีกงั้นหรือ สมกับเป็นสัตว์เดรัจฉาน พูดมากไปก็เปลืองน้ำลายเปล่า
เมียวโอ้โอ้ยร้องผิดเสียง เออ นี่มันอะไรกัน นี่เขาไม่ได้อยู่ขอบเขตตรงส่วนขั้นสูงสุดหรอกงั้นหรือ หรือว่าจะเป็นขอบเขตปรมาจารย์ครึ่งก้าวกัน ขอบเขตปรมาจารย์ครึ่งก้าวงั้นหรืออ่ะเดี๋ยวนะ เช่นนั้นเมื่อครู่นี้ข้าหัวเราะเยาะผู้ที่อยู่ขอบเขตปรมาจารย์ครึ่งก้าวอย่างนั้นหรือ
ฮึข่าวนี้คงพอได้สักที เอาละอาจารย์เซินไปกันต่อเถอะ อาจารย์จาง จะต่องั้นหรือ เจ้ายังไม่เข็ดอีกงั้นหรอ
ไม่สิ นั่นมันยอมจำนนอย่างสมัครใจ เสือดาวเหล็กทองคำยอมจำนนต่อเขาแล้วงั้นหรือ ข้าตั้งใจว่าจะทำให้เสือดาวเหล็กทองคำนี้เชื่อฟังผ่านการทดสอบการฝึกสัตว์อสูร และข้าก็ไล่ตามมันมาเป็นเวลาสิบวัน จนในที่สุดข้าก็พบมัน แต่ตอนนี้มันกลับยอมจำนนให้กับคนอื่นไปแล้ว เฮ้ย ผู้อาวุโสจางสวน เสือดาวเหล็กทองคำนี้ยอมจำนนต่อท่านแล้ว หากท่านยินดีรับมันไว้ก็แค่เอื้อมมือไปแตะที่หน้าผากของมัน แล้วให้มันกินเลือดหนึ่งหยด หลังจากนั้นมันจะจงรักภักดีต่อท่านจนตัวตาย แต่หากท่านไม่ยอมรับมันก็เพียงแค่ปล่อยมันไป
ยอมจำนนแล้วงั้นหรือ เหตุใดมันถึงยอมจำนนหลังจากถูกทุบตีกัน ดูเหมือนว่าการเป็นนักฝึกสัตว์อสูรนี่ก็ง่ายเหมือนกันนะ
ง่ายกับผีนะสิ
แล้วเจ้าบินได้ไหม อาจารย์จางท่านดูสภาพมันก่อน หากบินไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์ ข้าจะไปที่อาณาจักรเทียนอู ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่หลายหมื่นลี้ ไม่ว่าเจ้านี่จะวิ่งได้เร็วแค่ไหน มันก็ไม่มีทางเร็วไปกว่าสัตว์ที่บินได้หรอก ช่างมันเถอะ ในเมื่อเจ้าต้องการยอมรับข้าเป็นเจ้านาย ข้าก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ แต่ข้าจะขอดูศักยภาพของเจ้าก่อน มาเป็นสัตว์อสูรให้ข้าจนกว่าจะถึงห้องโถงสัตว์อสูร
ผู้อาวุโสจางซวนมันได้รับบาดเจ็บสาหัส ดูเหมือนว่าต้องใช้เวลาถึงครึ่งเดือนกว่าที่มันจะเดินได้อย่างอิสระเมียว
เหมียวงั้นหรือ แล้วครึ่งเดือนอีกงั้นหรือเนี่ย เหตุผลที่ข้าจะไปที่ห้องโถงสัตว์อสูรก็เพราะว่าข้าต้องการเช่าสัตว์ขี่ที่บินได้เพื่อประหยัดเวลา พอยิ่งข้าช้าหนึ่งวันก็เท่ากับว่าข้ามีพิษที่อันตรายติดตัวเพิ่มอีกหนึ่งวัน การรอเจ้าสัตว์อสูรไร้ประโยชน์นี่ตั้งครึ่งเดือนนั้นนับว่าเป็นการเสียเวลาเปล่า เจ้าเองก็เป็นผู้ฝึกสัตว์อสูรและเจ้าไม่มีวิธีทำให้มันฟื้นตัวโดยเร็วเลยงั้นหรือ
เอ่อ วิธีทำให้มันฟื้นตัวโดยเร็ว ร่างกายของสัตว์อสูรนั้นแตกต่างจากมนุษย์ แต่หากท่านต้องการรักษาให้หายโดยเร็วแล้วก็มีวิธีการเหมือนๆกัน วิธีแรกคือ
เดี๋ยวก่อนบอกวิธีที่เร็วที่สุดให้ข้ามาเลยดีกว่า
เร็วที่สุดคือทำให้มันทะลวงเข้าสู่ขอบเขตตรงสวนและอาการบาดเจ็บของมันควรจะหายได้อย่างสมบูรณ์แต่เว้นเสียแต่ปรมาจารย์
เมื่อตอนที่ไอ้เจ้าตัวนี้โจมตีข้าก็ไม่เห็นหนังสือจะปรากฏออกมาเลยตอนนี้ถ้าอยากช่วยให้มันทะลวงระดับได้แล้วก็จะต้องรู้สภาพร่างกายของมันก่อน ใช่ต้องใช้แผน บี แล้ว
เมียวขนลุกแปลก
เจ้าเหมียวใหญ่มานี่สิ
ๆเมียว จุบเอะ เอ๊ะไม่ใช่ว่าท่านต้องการรักษาหรอกงั้นหรือแล้วนี่ท่านทำอะไรกัน
เอาละตื่นได้แล้ว
เออ
ตื่นแล้วหรือ ไม่จำเป็นต้องกลัวเช่นนั้นก็ได้ข้าแค่ต้องการถามเจ้าเฉยๆเจ้าต้องการทำให้อาการบาดเจ็บของเจ้าหายหรือไม่แล้วเจ้าอยากจะทะลวงเข้าสู่ขอบเขตตรงส่วนหรือเปล่า หากเจ้าต้องการก็ตอบตกลงหากไม่ข้าก็จะไปทันทีเจ้าจะยังคงได้เป็นผู้นำของป่านี้อยู่ข้า
งิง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 
ตกลงงั้นสินะยืนขึ้น
ผู้อาวุโสจางกำลังทำอะไรงั้นหรือเอิมบางทีเขาอาจจะรักษาได้ก็ได้
ข้าจะเริ่มทำให้เจ้าทะลวงระดับเดี๋ยวนี้แหละดังนั้นเจ้าต้องทรงตัวให้ดีล่ะ นี่
หรือว่าผู้อาวุโสจะเติมพลังปราณให้กับเสือดาวหางเหล็กทองคำเพื่อบังคับให้มันทะลวงระดับงั้นหรือ
เกือบลืมไปเลยนี่ก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจเลยจริงๆเขาถึงกับเคยแกล้งทำเป็นหมูกินเสือในสถาบันได้เลยนี่ดังนั้นแค่การบังคับให้ทะลวงระดับนี่ข้าก็ไม่ควรตกใจ
ว้าว นี่มันทะลวงระดับสำเร็จจริงๆงั้นหรือการย้อนคืนสายเลือดของสัตว์อสูรมันง่ายขนาดนี้เชียวงั้นหรือแม้แต่นักฝึกสัตว์อสูรระดับสองดาวจากห้องโถงก็ยังทำไม่ได้แม้เขาจะพยายาม สองถึงสาม ปีเลยนะผู้ชายคนนี้เพียงแค่ตบเข้าไปหนึ่งฝ่ามือเสือดาวหางเหล็กทองคำก็ทะลวงเข้าสู่ขอบเขตตรงส่วนเลยงั้นเหรอ
ไอ้นี่มันตัวใหญ่จริงๆพลังปราณที่ต้องใช้ก็มากกว่ามนุษย์ตั้งหลายเท่าก็แน่แหละนะการช่วยสัตว์อสูรมันต่างกับช่วยมนุษย์นี่นะดูเหมือนว่าในอนาคตข้าไม่ควรถ่ายพลังปราณให้สัตว์อสูรเพื่อทะลวงระดับแล้วแฮะ ตอนนี้ก็ทะลวงระดับได้แล้วดังนั้นพวกเราไปกันเถอะ เดี๋ยวพวกเราจะไปที่ห้องโถงสัตว์อสูรกันแล้วส่วนพวกเจ้าก็รีบๆไปจับสัตว์อสูรต่อเถอะอาจารย์เซินไปกันเถอะอืม
ให้จับต่องั้นหรือเสือดาวที่ข้าอยากจับก็ถูกท่านพาตัวไปแล้วแล้วข้าจะไปจับอะไรต่อกันเล่า เออผู้อาวุโสรอสักครู่ข้าขอบังอาจถามอย่างหนึ่งได้หรือไม่ เมื่อครู่นี้ท่านรู้ได้อย่างไรว่าค่ายกลของข้ามีบางอย่างผิดปกติจึงทำให้ไม่สามารถจับเสือดาวหางเหล็กทองคำได้
ง่ายมากค่ายกลไม้ขจีพันธนาการนั้นหากต้องการใช้พลังไม้เป็นศูนย์กลางเจ้าต้องรักษาคุณสมบัติไม้ให้ได้และเจ้าสามารถเลือกสถานที่ได้เองแต่ภูเขาที่ข้ายืนอยู่นี้น่าจะเป็นภูเขาหิน
ภูเขาภูเขาหิน แต่ตอนที่ข้าซื้อค่ายกลไม้ขจีพัฒนาการมาแล้วลองจัดวางก็ไม่มีปัญหานะขอรับ ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงขอบเขตเปิดจุดลมปราณเลย แม้แต่ยอดฝีมือขอบเขตตรงส่วนขั้นต้น ก็ยังฝ่ามันออกไปไม่ได้
เทือกเขานี้ทอดยาวตั้งแต่เหนือจรดใต้ มีเขตแดนชัดเจน ลมสามารถไหลเข้ามาได้ แต่ไม่สามารถไหลออกไปได้ และในบางพื้นที่ก็มีธาตุดินน้อย พืชจึงเหี่ยวเฉาและกลายเป็นสีเหลือง สันเขาก็ออกสีแดงเล็กน้อย จากส่วนนี้จึงรู้ได้ว่าต้องมีเศษแร่โลหะอยู่ใต้ภูเขา ในบรรดาธาตุทั้งห้า ไม้ชนะดินและโลหะชนะไม้ เนื่องจากค่ายกลถูกจำกัดด้วยโลหะ แล้วค่ายกลจะใช้พลังสูงสุดได้อย่างไรกัน